หม่อมฉัน ได้ไปขอยายพลอยก่อนหน้านั้น ยายพลอยตบปากรับคำยกลำแพนให้แต่งงานกับกระหม่อมฉัน ด้วยความที่เป็นนักเลงหัวไม้เป็นลูกกำนันอยากได้อะไรก็ต้องได้7 เดือนไม่ได้แต่งงานกระหม่อมทนไม่ได้ กินเหล้ากับเพื่อนและก็ลูกน้อง หวังลูบหัวลูบหางจับลำแพนปั้มทำเมียโดยที่ไม่รอการแต่งงาน กระหม่อมไปที่บ้านของยายพลอย หวังจะไปฉุดลำแพนมาที่บ้าน เกิดการยื้อแย่งกันเกิดขึ้น แต่ลูกน้องกระหม่อมฉันมันพลั้งมือ กับ ไอ้หวังมันฆ่ายายพลอยตายพระเจ้าค่ะ กระหม่อมฉันก็ฉุดลำแพนมาที่บ้านด้วยความเมา กระหม่อมฉัน ฉุดลำแพนเข้าไปในห้อง หวังจะปั้มลำแพนเป็นเมีย เกิดการ ต่อสู้กันเกิดขึ้น กระหม่อมฉันด้วยความเมาพลั้งมือ ดึงลำแพนเข้าไป ลำแพนเสียหลัก ท้องลำแพนไปฟาดกับขอบเตียงบ้านกระหม่อมฉัน ลำแพนต้องคลอดลูกก่อนกำหนด แล้วลำแพนก็ตกเลือดตายพระเจ้าค่ะ ก็บอกไม่ได้ตั้งใจ
ลำแพนตาย
ก็บอกไปทำไปด้วยความเมา
ลำแพน
ก็บอกเสียใจ ก็บอกฉัน
ไอ้เวียด
ไม่ได้เจตนาจะทำร้ายลำแพน พ่อบาทได้โปรด เมตตาให้เวียด้วย เมตตาก็บอกฉันด้วย
ได้โปรดพระทัยเย็นก่อนไปคะเจ้าพี่ อย่าให้มือของเจ้าพี่ ไปเปื้อนเลือดคนชั่วเลยไปคะ คนผิด ก็ต้องได้รับโทษไปตามความผิด
แต่ก็บอกฉัน
สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือเรื่องลูกนะไปคะ เจ้าเวียด เจ้ามีอะไรจะพูดหรือไม่
ที่กระหม่อมบอกมีห่วง กระหม่อมฉัน รับเลี้ยงลูกของลำแพน สัญญากับแม่พวงจะเลิกทุกสิ่งทุกอย่างตกลงกันเป็นผัวเมียอยู่กินกันจะมีลูกด้วยกันหนึ่งคน หลังจากนั้น กระหม่อมเลี้ยงดูลูกของลำแพนที่เป็นผู้ชาย อยู่ไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม เลือกมันลูกแท้ๆของกระหม่อมฉัน เลี้ยงเป็นอย่างดีจนถึงวันนี้ ขอเดชะ ไอ้เวรจะตายไม่เคยเสียดายชีวิต แต่ไอ้เวรห่วงเมียห่วงลูกและก็หลาน ถ้ากระหม่อมตายแล้ว ได้โปรดดูแลครอบครัวกระหม่อมฉันไอ้เวรด้วยเถิดพุทธเจ้าค่ะ เมตตาครอบครัวกระหม่อมด้วย
นับว่ามึงยังโชคดี ที่ลูกกูยังมีชีวิตอยู่ หากแม้ว่ามึงพาชีวิตเมียและลูกไปจากกูแล้วก็ กูก็ลงจะป่าไปนานแล้ว
ไปตายเวียดด้วย
หมื่นสี
พระเจ้าค่ะ
หมื่นอารักษ์หมื่นสถาน
พระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ
ว่ายามที่เจ้า มุ่งหน้าเข้าสู่บ้านเจ้าจิต เราอยากจะรู้ว่า ชาวบ้าน พูดถึงไอ้เวียดว่าอย่างไรบ้างวะ
ขอเดชะ หลายปีมานี้ ชาวบ้านบอกว่า เจ้าเวียดกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี มีน้ำใจ เข้าวัดเข้าวา ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเรื่อยมาพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ ระหว่างที่เดินทางไปจับตัวไอ้เวียด กระหม่อมได้สอบถามจากชาวบ้าน ก็ได้ความว่า แต่ก่อนไอ้เวียดผู้นี้ เคยทำตัวเป็นนักเลงหัวไม้ สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านไม่เว้นแต่ละวัน แต่หลายปีหลังมา ปรับปรุงตัวเองเสียใหม่ เข้าช่วยเหลือชาวบ้านที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก จนทำให้บัดเดี๋ยวนี้ กลายเป็นที่รักและเคารพ ของชาวบ้านเจ้าเจ็ดและละแวกใกล้เคียงพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะพระยาพระพุทธเกล้า กระหม่อมมั่นใจเหลือเกิน ว่าบัดนี้ เจ้าเวียดก็เปรียบเสมือนคนบาปที่กลับใจแล้วพระเจ้าค่ะ
และไอเวียดผู้นี้เลิกกินเหล้าเมายาพุทธเจ้าค่ะฝ่าบาท
ที่สำคัญ เขาลือกันว่าไอ้เวียดเลิกนิสัยเจ้าชู้เสียจนหมดสิ้นแล้วพระเจ้าค่ะ เขาว่าอย่างนั้นนะ
มึงพูดจริงเหรอวะ
ก็ต้องลองถามคนจำปาหล่อแถวๆนี้ดูนะ
มาเรื่อยแหละ ออกมาธุระ
เชื่อที่นะ สี่กุมารนะ
เพคะเจ้าพี่
ลูกของพี่ยังมีชีวิตอยู่ พี่จะจัดการเรื่องลูกของพี่อย่างไรดี
ผมฉันคิดว่าลูกของเจ้าพี่ เติบโตมาในชนบท ใช้ชีวิตธรรมดาทางภาษาชาวบ้าน น่าจะมีความสุขกับสิ่งที่คุ้นเคย มากกว่ามาอยู่ในเมืองหลวง ที่มีแต่ความวุ่นวายนะเพคะ หากแม้ว่าเจ้าพี่ไม่สบายพระทัยก็ส่งเสียเลี้ยงดูอยู่ห่างๆจะดีกว่าเพคะ
พี่ก็เห็นด้วยอย่างที่เจ้าบอก
เพคะ
ลูกของพี่ คงเติบโตอยู่ที่บ้านเจ้าเจ็ด เติบโตอย่างมีความสุข ในเมืองหลวงนี้มันวุ่นวายเหลือเกิน ถ้าพี่เลือกได้ พี่ก็อยากจะไปใช้ชีวิตนอกเมืองเหมือนกัน ถ้าเช่นนั้น หมื่นอารักษ์หมื่นสถาน
พระเจ้าค่ะ
จงฟังคำสั่งจากเราเอกาทศรถ ในทุกๆเดือน ท่านจงนำเงินและทอง อย่าให้น้อย และอย่ามากจนเกินไป นำไปส่งให้กับพี่พวงที่บ้านเจ้าเจ็ด โดยที่ไม่ต้องให้รู้ว่า เงินทองก้อนนี้ เป็นของเราเอกาทศรถ
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ส่วนมึงไอ้เวียด มึงเคยเป็นนักเลงหัวไม้ แต่หากแม้ว่าตอนนี้มึงกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้นะ กูจะไม่ลงโทษมึง มันคงจะเป็นไปไม่ได้
ฝ่าบาท
มึงจงฟังคำพิพากษาจากกูเอกาทศรถ นับตั้งแต่บัดนี้ไป ไอ้เวียด มึงจงใช้ชีวิตอยู่ในเขตวังหลวง เป็นเวลา20 ปี หากแม้นวันใด มึงก้าวเท้า ออกนอกเขตพระราชฐาน
ฝ่าบาท
เพียงก้าวเดียวเท่านั้น กูเอกาทศรถ จะตัดหัวมึงทันที
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ ข้าไม่ถูกตัดหัวแล้ว